สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ เราก็อยู่กับเกม WarZ อีกแล้ว ตอนนี้ก็เหลือผมคนเดียวเนาะ จากเซิร์ฟสยาม เอ็ม เอ็ม โอ แม่งแทบไม่มีใครเล่นเลย เหงาเหมือนกันนะ เล่นคนเดียวอะ ตอนนี้ผมอยู่ ผมลืมแล้วอะผมไม่เล่น WarZ มา ห้าหก ปีอะ ตั้งแต่ สองศูนย์หนึ่งหกอะ เล่นครั้งสุดท้ายน่าจะประมาณ มกราประมาณมีนาเมษาพฤษภาสองศูนย์หนึ่งหกอ่ะ ตอนนั้นเรียนจบแล้วมันทำงานไง แล้วเรียนพอเรียนจบภาคปกติก็มาทำงานหาเงินเรียนวันอาทิตย์ด้วยก็เลยไม่เล่นอีกเลย ตั้งแต่สองศูนย์หนึ่งหกอ่ะ ก็ทุกวันนี้ก็ทำงานแล้วแต่ละคนที่เคยเล่นด้วยกันแม่งทำงานหมดแล้วไม่มีใครเล่นด้วยเลย หมู่บ้านเนี้ยเชื่อไหมผมลืมแล้ว แต่จำได้ว่ามันจะเป็นบ้านล่าง เป็นบ้านล่างที่อยู่ข้างใต้ของ safe zone บนไอ้ Small View Emirate Park อะไรเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่เราคนเดียวแล้ว เดี๋ยวผมจะยิงผีบอสแล้วชิงรถไป Compost City แล้วก็เอา Barrett ไปยิงบอสดำทั้งหน่อย ไม่ได้มานานแล้วนะหมู่บ้านนี้ จำแทบไม่ได้เลย อย่างว่านะไม่เล่น WarZ นานแล้ว นี่รถเจอรถละ แล้วผีบอสมันอยู่ไหนวะ โอ้โหพูดถึงปั๊บเจอเลย จะมีรถพยาบาลอยู่ซ้ายมือใช่ไหมไม่งั้นต้องไปแอบในไปรษณีย์ แอบในไปรษณีย์น่าจะ work กว่า นานมาก จำได้เลยตอนเล่น WarZ ใหม่ๆอ่ะ ก่อน Infestation เปิดอ่ะ ประมาณสองศูนย์หนึ่งสามก่อน WarZ Siam อีกอ่ะ มันชื่อ WarZ อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว ผมมาหมู่บ้านเนี้ย เป็น เป็นที่แรกเลยที่มาตอนเล่น WarZ อ่ะ โคตรกลัวตอนนั้นอ่ะ เล่นใหม่ๆอ่ะ ตอนนั้นใช้ Windows เอ็กซ์ พี ด้วยแม่งชอบหลุด แม่งไม่ตาย อะไรวะ ได้มาว่าอ๋อ เสื้อเกราะ ใส่กับปืนกลเบาได้ไหม อ๋อ นี่มันที่กันดีดป่าวะไม่ใช่ โอ้ยปืนอะไรวะเนี่ย แล้วนี่ถ้าจำไม่ผิดเป็นของปืนกลเบา ใส่กับพวกปืนกลเบาอะ มันมีอะไรวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย สารพัดเครื่องแต่งตัวเลย เดี๋ยวแวะร้านค้าสักหน่อย โอ้ snipe drop ด้วยว่ะฆ่าผีตัวเล็กได้ snipe drop อีกแล้ว เมื่อกี้เพิ่งจะฆ่าบอสไปแม่งเกิดอีกแล้วไอสัตว์เอ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย หมวกอะไรก็ไม่รู้เหี้ยทิ้งไป แม่งไม่สวย ไร้สาระไอ้สัส โอเคนี่ปืนอะไรวะสวยดีวะ ไทยห้า เมื่อกี้ยิงผีตัวเล็กได้สไนมาด้วยฮะ บอสใหญ่อ๋อเซอร์แท็ก เอ็ม สองร้อยเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ ปืนอะไรก็ไม่รู้ มันเห็นฉันแล้ว มันเห็นฉันแล้ว ไอ้รถพยาบาลนี้เร็วปะวะ เดี๋ยวลองไปขึ้นหลังคารถพยาบาลได้มียาใหญ่ โอ้ยยาด้วย รอตายแล้วกู อ่าฮะกูรู้มึงขึ้นไม่ได้ กูจำได้เลย เออต้องให้มันเจออนาคอนด้า อ่าเลย มิคาเอล คาราสนิคอฟ เอ เค สี่เจ็ด แห่งสหภาพโซเวียตหรือที่บ้านเราเรียกกันว่าปืนอาก้า โอ้ยมันเจออาก้ายิงกันตาย เดี๋ยวอัพยาก่อนเว้ย ติดเชื้อว่ะ โอ้อัพยาแล้วโล่งโอ้ ฉีดม้าเข้าเนื้อ เฮ้ย flare gun ปืนยิงพลุ เดี๋ยวลองปิด night vision ยิง flare gun แค่นี้นะ ไม่เห็นสว่างเลย สไนอะไรวะ โอเค โอ้ไม่ได้มานาน คิดถึงปี สองพันสิบสาม เลยเล่นครั้งแรก ตอนนั้นเป็น Windows เจ็ด โคตรกลัว มาเมืองเนี้ย เมืองแรกอะแล้วหลุดบ่อยด้วย ถือไฟฉายอะเจอผีหนึ่งตัว กว่าจะฆ่าได้เป็นสิบนาทีอะตอนนั้นอะเล่นใหม่ๆอะ